ใครเคยเห็นเตาฟืนมีลิ้นแบบนี้กันไหมคะ ถ้ายังไม่เคยเห็นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์พิเศษ เตาฟืนมีลิ้น 2 หัว เตาฟืนมีลักษณะขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับต้มตุ๋นหรืออาหารที่เคี่ยวนานๆ ส่วนช่องใส่ไม้ฟืนก็จะอยู่ช่องนี้เลยค่ะ มีช่องขนาดใหญ่ใส่ไม้ฟืนใหญ่ได้ และรุ่นนี้สามารถวางหม้อได้ถึงเบอร์ 60 หรือจะเป็นกระทะเบอร์ใหญ่ก็ได้ค่ะ รุ่นไซส์พิเศษมีพื้นที่เยอะ แถมด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวด ส่วนช่องขาด้านล่างก็ยังสามารถใส่สิ่งของได้ และรุ่นนี้มีให้เลือก 4 สีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว และขาว ใครที่กำลังตามหาเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ มาที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานให้เลือกด้วยนะคะ มีทั้งแบบงานปูนปั้นลายไม้และงานหินขัด มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุม ทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ทางร้านจ้างรถขนส่งเอกชนมีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งค่ะ ส่วนสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้าน หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดีแบบนี้มีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ